저거 시정수는 시 정
สวัสดีครับนะครับ ยินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องสู่ RAI NANG LOENG ครับผมนะครับ ก็คือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับยังพาพี่พาน้องมาอยู่ในเกาหลีใต้คือเก่านะครับ ยังคงนำเอาเรื่องราวของคนไทยในเกาหลีมาแชร์ ให้เป็นประสบการณ์ กับพี่กับน้องให้ได้ดูกัน นะครับ ว่า ข้ามน้ำข้ามทะเลมาค่ายแรงแลกเงินอยู่ในเกาหลีใต้ คนไทยที่อยู่ เกาหลีใต้เข้าใช้ชีวิตกันแบบไหลรวมทั้งเอาแนวทาง วิธีการเกษตรมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้ดูกัน นะครับ ว่าเขามีแนวทางมีวิธีการในการทำแบบไรนะครับ วันนี้มา กาคู่หูอีกไหมแล้วนะครับเซียวนะครับ
สวัสดีครับ
หนุ่มนายก แห่งเมืองเกินร้อยนะครับ โอ้โห
ลอยเกินร้อย
ใจเกินร้อยแท้ๆนะครับ อาจารย์พจน์นะครับ
สวัสดีครับ
ประสบการณ์ในเกาหลี5 ปีถึง6 ปี นะครับโอ้โหพาร์ทเหมือนอีกไหมแล้วกำลังอีต่อพาร์ทนะครับ วันนี้ก็ รับหน้าที่
มือฉีดยาครับ
นี่เป็นหม้อครับ วันนี้เป็นหม้
เป็นหมอยาเป็นหมอยา
อยานะครับ <laughs> วันนี้มารับหน้าที่ฉีดยาเข้ากันพี่น้องครับนะครับ ก็เลย เอาวิธีการเอาแนวทางมาให้พี่น้องได้ดูนะครับ ว่า ที่จะเข้าเกาหลีเข้ามีวิธีการแบบไหนนะครับ ตอนนี้ก็มาทำการ เติมน้ำนะครับ เติมน้ำใส่ถังนี้แล้วครับพี่น้องถัง2,000 ลิตรนะครับ
ดูยา
อันนี้ดูยาเข้า
ที่เขาใช้
โอ้ย เส้นแค่นี้ตีเป็นเงินไทยก็รวมๆ30,000 บาทนะครับรวมๆ30,000 บาทนะครับ ใส่รถ เตรียมชีดละพี่น้อง นะครับ โอเคพี่น้องก่อนที่ไปดูคลิปฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้าไว้นะครับ และที่สำคัญกดกระดิ่งดำเข้าไว้นะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับไปพี่น้องบ่ต้องเสียเวลาไปดูวิธีการกันเลย ไป มาพี่น้องมา วันนี้ก็พาพี่น้องมาอยู่เขตชนบทนะครับอยู่กลางท้องไร่ท้องนาในประเทศเกาหลีใต้นะครับ ดูพื้นที่การเกษตรของเขาพี่น้อง นะครับ เนี่ย โอ้ดูนาเขา พี่น้องเอ้ยถนน คนกงคอนกรีต
คอนกรีตหมด
ระบบสาธารณูปโภคน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ไฟฟ้าเขา เนี่ย ระบบสาธารณูปโภคเขา น้ำเนิมไหลเมื่อปีบ่มีหยุดมีหย่อน นี่ก็คือเท่าแก่ผู้ว่าจ้างในวันนี้นะครับ
ฝนมาตกไปต้าได้
ฝนบ่ตกก็ทำนาได้เพื่อ ดูจานพดนะนี่สุดชิดยา นะเตรียมพร้อมขนาด <laughs> นี่ละพี่น้องอยู่กลางไร่กลางนา นี่ละตัวผมเองก็ ตั้งใจมาลุยงานเกษตรโดยตรงนะครับ ก็เลยมีแต่คลิปเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรในต่างแดนเพราะว่าผม ได้ไปลองระบบโรงงานระบบร้านอาหารเขาก็ คิดว่ามันบ่ work นะครับ เนี่ยพี่น้องดู อันนี้เขตพื้นที่ชนบทเข้านะครับ ก็มีแต่ การลงทุนทางการเกษตรนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็เป็นมันเทศนะครับ มันเทศ มันม่วงนะครับ มันก็เป็นตีนข้าวนะครับ อันนี้ก็เป็นฟาร์มเป็ด ฟาร์มเป็ด ฟาร์มไก่เขานะครับ ส่วนนู้นก็ทำการเตรียมปูผ้ายาง อีปลูกอะไรเนาะนะ
ปลูกบู
ปลูกบูเนาะ ปลูกหัวไชเท้าใหญ่ เป็นหัวไชเท้าใหญ่นะครับ พื้นที่การเกษตร บ่ว่าทำอะไร ปูผ้ายางทั้งหมดนะครับ
ต้นนี้เขามาอยู่นี่สิ
ณ ตอนนี้นะครับที่ทำการฉีดยา เพราะว่าข้าวเริ่มแทงรวงแล้วพี่น้องนะครับ ข้าวท้องแล้วนะครับ ท้องแล้วก็เริ่มแทงรวงออกให้เห็นแล้วพี่น้อง ก็เลยทำการฉีดฮอร์โมนนะครับ พี่น้องดูไหม น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ข้าวที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็นข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้า เป็นข้าวอ่อนสวยนะพี่น้องเอ้ย ว่าอย่างที่พี่น้องเข้าใจแล้วครับว่าคนเกาหลีเขาอีกินแบบใส่ตะเกียบนะครับ เนี่ยพี่น้องดูรวงข้าวเขานะครับ นี่ ข้าวเริ่มแทงรวงให้เห็นแล้วนะครับ นี่พี่น้อง ข้าวเริ่มแทงรวงออกให้เห็นแล้วนะครับ บ้านเฮาเข้าเดือน 7 เดือน 8 แล้วยังบ่มีฝนทำนากันเลยนะครับ แต่เกาหลีเขาบางเจ้านี่ข้าวเหลืองอีได้เกี่ยวแล้วนะครับ นะ ก็วันนี้ก็ยังคงมาสองคนคือเก่านะครับ คู่หูดูโอ ไฮยีน่า มักล่าเป็นทีม <laughs> นี่แหละพี่น้อง อ่ะ ไปดูวิธีการกันนะครับ เดี๋ยวรอเถ้าแก่เลาะปิดน้ำเสียไก่ได้ลากสายฉีดยากันแล้วพี่น้องนะครับ นะ ปกตินี่รถสแลกเซอร์นี่เขาอีมีปั๊ม เขาอีมีปั๊มติดต่อรถนะครับ แต่พอดีเถ้าแก่คนนี้เขาแยกปั๊มต่างหากนะครับ ปกติเขาอีมีปั๊มติดอยู่ตรงช่วงนี้นะครับ แต่พอดีคันนี้เขาบ่ติดนะครับ
พวกโฟร์วีล
มีแยกนะครับ แยกปั๊มออกต่างหากนะครับ ขนาดถังก็ 2,000 ลิตรนะครับ ไอ้ตัวมวลสายก็เป็นหัวกอนะครับ นี่ สบายนะ มือหมอก็เตรียมแล้วพุ้นนะ หมอยา
หัวจรวดครับ ใส่หัวจรวด
หัวจรวด นะ ลุยแต่งานเกษตรอย่างเดียวละ เพียได้มาเห็นวิธีการเขาก็เอาไปประยุกต์ใช้ เอาไปดัดแปลงใช้อยู่บ้านเฮากันพี่น้องนะครับ เนี่ย นี่ก็เป็นรถอเนกประสงค์ ใส่ได้ทุกอย่างแท้ๆ รถเนี่ย บ้านเฮาน่าอีมีเด้อวะ มา ไปดูวิธีการกันพี่น้อง มาสำหรับวิธีการพี่น้อง พูดนะหมอ <laughs> หมอตื้อเข้มแล้วนะครับ นี่ละ ก็ทำการลากสายนี่ละพี่น้องนะครับบ่ได้แตกต่างอะไรจากบ้านเฮานะปัจจุบันนะครับ แต่ว่าบางเจ้าเขาก็อีใช้เป็น พวกโดรนนะครับโดรนฉีดเอาแต่ว่ามาเจ้านี้ คล้ายๆว่าโดรน ยามนออกบ่ไล่บ่วะ ฮอร์โมนออกบ่ไล่บ่วะ นะครับ นี่ ก็เลยให้ลากไส้ ฉีดเอา นะครับนี่ ดูหม้อไหม หม้อพดไป นะครับเนี่ย โอ้ยน้ำทาเข้าอุดมสมบูรณ์ เขาอี ทำ ยังไงก็ได้บัดเนี่ย ไฟฟ้าก็เข้าถึง น้ำทาก็บ่มีขาด คือผลทางการเกษตรเขาก็ อุดมสมบูรณ์บ่บัดเนี่ย ข้าวเขา ดู นะครับนี่ ที่ไปกลับนะครับ นี่พี่น้องดู นะครับ นี่ ผมก็ เดินกลางนะครับ จานพวกก็ซีดฝั่งนู้นข้ามาก็ซีดกลับมานะครับ บ้านเฮาก็ ใช้แล้วนะครับ ลากสายฉีดยาแบบนี้นะครับ ฉีดฮอร์โมน นะครับ นี่ ผมก็เดินเข้ากลาง กลางบิงนะครับ ส่วนขากลับมาก็อีซีดอีกฝั่งหนึ่งกลับนะครับเนี่ย ส่วนทางด้านข้างนู้นก็เป็นฟาร์มงัวคุณนะข้างบนคุณนะพี่น้อง คุณนะ โอ้ย นี่ละพี่น้องเอ้ยวิธีคนไทย ในเกาหลีใต้นะครับสำหรับงานรายวัน นะครับ พอผมได้มา เจอก็เอามาแชร์ให้พี่น้องได้ดูนะครับ ว่าเขาทำนากันแบบไหนนะครับเนี่ย พื้นที่การเกษตรในเกาหลีพื้นที่ชนบทเข้าพี่น้อง อยู่บ้านนอกเฮานะครับ ก็มีแต่ฟาร์มมีแต่เฮานี่แหละ เนี่ย บรรยากาศก็ ถามว่าแตกต่างจากบ้านเฮาบ่มันบ่แตกต่างนะครับแต่ถ้ามันฮ้อนมันก็ฮ้อนคัก หนาวก็หนาวคักนี่ละเนี่ย การทำการเกษตรเขาก็ ทำข้าวคือกันกับบ้านเฮา นะครับ มีหญ้ามีอะไรคือบ้านเฮาละนะครับเนี่ย ฉีดยงฉีดยา นู่นนะ ดูเสียวผมไหม
บ่อันตรายครับบ่อันตราย
บ่อันตรายปะ
ฮอร์โมน
เป็นฮอร์โมนเป็นฮอร์โมนนะครับ เนี่ย เนี่ยพี่น้อง นะ ดูฟาร์มงัวเขา ฟาร์มงัวทั้งนั้นเลยนะพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างบนนู้นนะ งัวเป็นร้อยๆ ตัวนะครับ นี่ละ ฉีดยานาข้าวในเกาหลีใต้นะครับ เนี่ย ไปพุ้นนะ แปดแปลงเก้าแปลง ตรงเนี้ย บริเวณตรงนี้นะ ลูกพี่ก็พุ้นนะ เฒ่าแก่ผู้ว่าจ้างก็ถอนหญ้าเล่นอยู่พุ้นนะ ไปพี่น้องไปดูกันต่อนะครับ ว่าอีฉีดกันกี่แปลงวันเนี้ย ด้วย ฮะ วันเนี้ย ตรงนี้เก้าแปลง ตรงเนี้ย เก้าบิง เก้าบิง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าบิง นี่ละ บิงบ่ใหญ่มันก็อร่อยอยู่ รูปากใส่อยู่ละ เดินไปกลับ กินก่อมอีกแล้วนะครับ นู่นนะ เขาก็เริ่มแทงฮวงแล้ว โอ้ย บ้านเฮายังบ่มีฝนได้ทำเลย ทำคือทำง่ายๆ เนาะ บ้านเขาก็ได้เนาะ ตีนาบุ้ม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  เอาเคียงลงมาปักเรียบร้อย ถึงหน้าเกี่ยวก็ขับรถเกี่ยวจอดอยู่บ้านออกมา จบนะ ไปพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง มาฉีดยาวันนี้ก็แปลงข้างๆ ที่เขาปลูกบูกันอยู่ก็นะ พุ้นก็เป็นพี่น้องคนไทยดีนะพี่น้อง เนี่ย นี่แหละพี่น้องเนี่ย แดดฮ้อนไปเปี้ยพุ้นนะ พี่น้องคนไทยบ้านเฮาอะ มาขายเรี่ยวขายแรงกันอยู่ต่างบ้านต่างเมืองพี่น้องเอ้ย ดูเหอะนะครับ กว่าจะได้เงินเข้าอะ พุ้นนะ แดดฮ้อนไปเปี้ย เอาละ ก้มหน้าสู่ดิน หลังสู่ฟ้า หน้าสู่ดินนั่นละ นี่ละพี่น้อง วิธีการเกษตรนะ สู้เอาอดเอาเลย พุ้นนะ พุ้นนะ น้องคนไทยบ้านเฮาอะ อ่ะ น้องลักไส้ก่อนครับ <laughs> เออ <laughs> นะ นะ ปลูกบูนะครับปลูก หัวไชเท้าใหญ่ อ่ะน้อง ลุยกันต่อ เท่าไหร่ละอาจารย์เอ้ยเมื่อยบ่แล้ว นี่ สิวๆกินกล่อมอีกแล้วนะครับ นี่พี่น้องเห็นบ่นะ เป็น อยู่นะเป็นฟางนะครับเขาอัดฟางไว้ให้งัว นะครับนี่ก็เป็นฟาร์มงัวเขา นะครับเนี่ย นี่ที่พี่น้องเห็นนี่เป็นฟางนะครับเนี่ย ฟางเข้า ฟางเข้าพร้อมยาพร้อมนะครับ เนี่ย
ค่าแรงกันเลย
มวนหนึ่งนี่ถ้าเท่าค่าแรงเขาบ่ มวนหนึ่งเท่าค่าแรงเขาบ่ราคา
120,000
เออ
เงินไทยครับ 2,500
โอ้ย120,000ก็3,000แล้วเนาะ100,000 2,500 แสนวอน นะครับค่าแรงวันนี้ก็ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ซีดยาวันนี้ก็ รับไป 3,000 บาทนะครับต่อวัน นะครับนี่ ฉีดยานะครับ นี่เป็นฟางเนี่ยพี่น้องพอฟางเขาแกะออกมาให้พี่น้องเห็นบ่พูด นะครับ เขาก็ให้งัวเขา นี่ หูหน้าหมาสลังหูหน้างัว นะครับ
ฉีดให้เขาโดยตรงไม่ได้เลย
ฮอร์โมนอ่ะ มันนะ
ต้องเอาไอเอา ละออง
เอาแต่ละอองเนาะ คือบ้านเฮาหรอวะ หม้อยา จานพดเป็นหม้อยาวเนี่ย ผู้ชำนาญการเนาะอายุงานนะ5-6 ปีในเกาหลีอะ ลองเบิ้งแล้วเพีย มาฐาน มาเดินบนคณาพี่ไหม ฟัง เนี่ย แป๊บเดียวก็ เรียบร้อยไปแล้วพี่น้องหนึ่งถังนะครับอะไรวันนี้ซีด3 ถังเสร็จกับบัตรนะครับ มาพี่น้องเฝ้าทำมันเสร็จก่อน นี่พี่น้องมาดูระบบ นาเขานะครับดูตัวปิดเปิดน้ำ นี่พี่น้อง เวลา อีจะเอาน้ำใส่นาก็ยกตัวนี้ขึ้น เวลาอีปล่อยน้ำก็กดลง นะครับ ดู ได ดึงน้ำ ทิ้งไปเลยนะไฟฟ้าเข้าหนาพร้อม เป็นบ้านเฮาให้ไปนะได้เงี้ย หาย สาวมาบนเรือ นะครับแต่เกาหลีบ่มีนะครับที่ ให้พูดนะทิ้งจุฬาเซียก็มีพูดนะ ไฟฟ้าเข้า ทุกพื้นที่นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือ ทิ้งไว้ตรงไหน อยู่อย่างนั้นรถถงรถไถ นะครับจุฬาเซียอยู่กลางไร่กลางนาก็มีทิ้งไว้ นะครับ ดูแต่ตัวกักน้ำเขาพี่น้อง นะครับ เป็นสุดเลยนะครับ เวลา อีกักน้ำเขาก็เอาดินปิดทางหน้า ยกอันนี้ขึ้นนะครับ เนี่ย ตอนเนี้ย นะครับ นี่เม็ดบัว พอดีอยู่ข้างป่าบัวก็เด็ดเม็ดบัวมากินพี่น้อง ยกขึ้นนะครับ เวลาอีปล่อยน้ำทิ้งก็เปิดดินแล้วก็กดอันนี้ลงน้ำก็ไหลลง นะครับนี่ จะได้เมื่อยปะ วันนี้ สิว นะยิ้ม นะ โอ้ยน้ำ ไหลตลอดทั้งปี น้องเอ้ย คักจัง มาแล้วเวลาได้ มาประจบแล้วอาจารย์ เปรี้ยวปากแล้วปะ <laughs> 4 โมงครึ่งแล้วบัดเนี่ย 4 โมงครึ่งแล้วแผงสุดท้ายแล้วพี่น้อง นะครับวันนี้ก็เล่นยากันไป 6,000 ลิตรนะพอ โอเค เนี่ย น้อยๆ ซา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  เนี่ยสีเนี่ยไปนู่นนะซาซาไปสั่น สีเทพอแต่ให้ยาเบิดซื้อๆละวันเนี้ย สามทาง ซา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 ไปสั่น สีซาซาสีซา สีพอแต่ว่าให้ยาหมดซื้อๆ เอ้ย 4 โมงครึ่ง เลิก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  เลิกเตรียมตัวกลับบ้านแล้วเหรอ มาทาน โอ้ กัน ว่าไปแล้วเขาก็ลุยกันจังกันนะเนาะ
ลุยเลย
งาน
วันนี้45 แปลง
45 บิง45 แปลงครับวันเนี้ย โอ้โหยา 6,000 ลิตรเนี่ย เล่นกันจนหมดละ โอ้ย คักเติบกันอยู่เด้อเฮาอ่ะ เป็นอยู่บ้านทำบ่เนี่ย ฮะ บ่ทำแล้วบ่ทำแล้ว เป็นอยู่บ้านทำบ่เนี่ยงานแบบเนี้ย <laughs> ตาย นี่แหละ เขตชนบทในเกาหลีพี่น้องเอ้ยดูรอบๆนะ มีแต่ ฟาร์มงัวพุ่นก็เป็นโซลาร์เซลล์ ก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์ ทำไฟให้ บ่ทำบ่ทำบ่ทำ ไปไปไปสิยาวพุ่นนะหน้าพุ่นนะ เดินไป เดินไปพอแต่ว่า เดินไปพอแต่ว่ายาหมด เลือดไปพอแต่ว่าให้ยาหมดซื่อๆ
เขาบอกเขา
แล้วคือสิฮู้จักกันดอกวะ ซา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  ยืนอยู่ซื่อๆก็ได้ดอกเว้ย นั่นน่ะ เออ สีเล่นสีหัวไปเถอะ <laughs> รู้ป้าข้างนอกงานวันนี้เนาะ โอ้ เบิดแล้ววะ รถมันวิ่งรถมันวิ่ง รถมันวิ่งยามันเขย่ายามันยี่เบิดแล้วเด้ ไอ้ตัวดูดมัน ลอยแล้วเด้ เนี่ยพี่น้องดูรอบๆนะครับ ดูบ้านดูเมืองเขานะครับเนี่ย โอ้ยครับ โซลาร์เซลล์เขาก็ทำไฟค่ายแล้วพุ่น นะครับ อ่ะ เลิกละบัดเนี่ยยาก็เบิดละ เตรียมตัวล้างไม้ล้างมือละบัดเนี่ยแล้วแกไปส่งบ้านละ โอเค นี่แหละครับพี่น้องงานรายวันในวันนี้นะครับนี่ก็เตรียมตัวมารอรถกันแล้วนะครับ เลิกแล้วมารอรถให้เท่าแกมาหับนะครับเป็นไงครับ วิธีการฉีดยาเข้าในเกาหลีใต้นะครับผมเองก็หวังว่าคงอีเป็นประโยชน์บ่หลายก็น้อย สำหรับคลิปนะครับให้พี่น้องได้ดูกันได้ศึกษากันว่าการทำงานในเกาหลีเป็นแบบไรนะครับ ก็เผื่อพี่น้องได้เข้ามาเห็นก็ โอ้บ้านเขาทำกันแบบนี้เนาะนี่แหละครับเป็นวิธีการของต่างแดนนะครับ โอเคพี่น้องครับผมก็เอาคลิปในวันนี้มาฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับเนาะเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าก่อนจากกันไปก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์เข้าไว้นะครับและที่สำคัญกดกระดิ่งดำเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ ผมและก็เซล วันนี้ก็ต้องขอตัวกลับบ้านกันก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสุดท้ายนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย